สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับ หลังจากที่ช่วงหลังนี้เราเปิดการ์ดฟุตบอลเป็นฟุตบอลไทยมาหลาย episode หลายตอนครับ วันนี้กลับมาเปิดฟุตบอลต่างประเทศกันบ้างครับ เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็น sticker ครับของ panini ครับฤดูกาล 2024-2025 ก็เรียกว่าแค่เห็นซองนี่ก็สวยครับ เป็นสีทอง แวววาวเลยทีเดียวครับ นี่ ก็ถือว่าเป็นการทิ้งทวนของ panini ครับสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเพราะจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายที่ panini ได้ลิขสิทธิ์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ ฤดูกาลถัดไปนี้จะเป็นของทางท็อปส์แล้วนะครับ ก็ปิดตำนานครับ sticker พรีเมียร์ลีกอังกฤษของ panini ครับซึ่งได้ลิขสิทธิ์มาตั้งแต่ปีฤดูกาล 2019-2020 ครับจนถึงฤดูกาลล่าสุดรวมทั้งสิ้น 6 ฤดูกาลด้วยกัน วันนี้เราจะมาเปิดซองนี้กันครับ ก็มีมากันทั้งสิ้น 5 ซองด้วยกันครับนี่ ซองหนึ่งนี้ราคา 40 บาทครับ ผมได้มาจากร้านหนังสือร้านนายอินนะครับ ก็ สำหรับ sticker รุ่นนี้เนี่ย ใบที่น่าสนใจใบที่น่าเก็บยังคงเป็น ใบ Elite ครับ ซึ่งฤดูกาลนี้ยังเป็น ฤดูกาลที่มามีใบ parallel เช่นเคยครับ เป็น parallel สีสีนะครับ เป็น สีทอง สีเขียว สีม่วง และสีเหลืองครับ เป็นใบ Elite นะครับ ก็ลุ้นกันครับว่าจะได้กันหรือเปล่า มาเรามาดูกันเลยครับ โอ้มาแล้วครับ ใบแรกครับ เจมมี่ วาร์ดี้ครับโอ้เป็นใบฟลอยครับวิบวับสวยงาม นี่ครับ ทีมชาติอังกฤษครับ ดาวหนึ่งดวงนี้เข้าใจว่าน่าจะมีดีกรีแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษหนึ่งสมัย มาดูด้านหลังกันนิดนึง โอเคครับ สวยเลยทีเดียว ก็สำหรับ sticker ของ panini นี่ต้องยอมรับครับว่า ดีกว่าเหนือกว่าท็อปส์ครับ ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลสุดท้ายครับ ก็น่าเก็บสะสมครับ นี่ใบต่อมาครับ ซาบันยี่ โอ้สงสัยนี้ที่เป็นดาวนี้ไม่น่าจะใช่ แชมป์พรีเมียร์ลีกครับ น่าจะเป็นติดทีมชาติหรือยังไงครับ ใครทราบก็ช่วยแจ้งมาด้วยสเปนซ์ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ซองหนึ่งมี5ใบ เจฟฟรีย์ชุบครับ และ อาริโอราครับ นี่ โคจากเวสต์แฮม ซองแรกผ่านไปก็สำหรับใบ Elite ที่บอกมี parallel นี้โอกาสออกครับ1ใบต่อ100ซองก็เรียกว่า ยากพอสมควรทีเดียว มาดูซองที่2ครับ ถ้าถามว่าผมอยากได้ใครครับก็สำหรับท่านฤดูกาลนี้เนี่ย ผมอยากได้การ์ดลิเวอร์พูลครับดีกรีแชมป์ ว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีกครับโดยเฉพาะ โอ้นี่ครับผมได้ Elite ครับ สีเขียวนี่ครับ parallel คอบบี้ไบนูสวยเลย สวยเลยครับ สวยงาม อยากได้ลิเวอร์พูลครับอยากได้โมซาร่าว่าที่นักเตะยอดเยี่ยม ประจำฤดูกาลนี้แฮร์รี่แม็กควาย แมนยูเช่นกัน โอ้ อันนี้เป็นใบอะไรครับเนี่ย โอ้การ์ดที่จะเป็นเหมือนเป็นผ้าๆนะครับดูสวยงามทีเดียวไบรตันโอ้ลูกเล่นเยอะครับเนี่ย panini เขาจะมีลูกเล่นเยอะครับต่างจาก sticker ท็อปนะครับท็อป sticker จะค่อนข้างจะบางครับ แล้วก็ไซส์ค่อนข้างจะเล็กกว่า sticker panini ด้วยขอดูด้านหลังใบนี้นิดนึง อ๋อด้านหลังก็ทั่วไป ปีนี้โลโก้ครับสวยเลยดูสิครับโลโก้เซาท์แฮมป์ตัน สีทองแวววาววิบวับสวยเลยนะครับเนี่ยโลโก้ เบนมี่ เฟเซอร์ฟอสเตอร์ครับ สองซองผ่านไป มาซองถัดไปครับซองที่3เดี๋ยวช่วงท้ายผมจะมี sticker ตั้งแต่ฤดูกาล 2019-2020 ที่ panini ได้ลิขสิทธิ์มาครับในแต่ละปีมาเทียบให้ดูด้วยว่าปีไหนสวยงามอย่างกันอย่างไร อีกใบหนึ่งของ ฤดูกาลนี้ที่น่าตามหาที่น่าเก็บสะสมครับเขาเรียกว่าเป็นใบ record breaker ครับมีอยู่8ใบด้วยกันโดยเฉพาะใบเทอรี่องลีนี่ น่าเก็บมากเลย นี่ใบวิบวับครับเป็น super signing ครับ แซมจอห์นสโตน วูฟแฮมตันโหสวยจริงๆครับ ฟอยล์สวยงามมาก sticker ปีนี้ไม่ผิดหวังครับสำหรับ panini พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ดีแคนไลซ์ มีใบ key player แฮร์รี่แม็กควาย รุยดิอาสลิเวอร์พูลคนแรกมาแล้วครับ แต่สำหรับลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะมีประมาณ 31-32 ใบครับสำหรับฤดูกาลนี้ครับให้ตามสะสมกัน และพี่น็อก ลิเวอร์พูล เหลือ2ซองสุดท้ายเอาจริงๆแค่ซองก็น่าสะสมเป็นที่ระลึกแล้วครับสวยๆนะครับเนี่ยสีทอง มาครับโลโก้มาอีกหนึ่งใบ คริสตัลพาเลซ สวยจริงๆครับโลโก้ฤดูกาลนี้ วิคาริโอ แหม่สเปอร์รู้จะออกเยอะทีเดียว เวิร์ดแมน ของไบรตัน สมอลบูน และ เป็น เจสันสตีล ของไบรตันครับผู้รักษาประตู ก่อนถึงซองสุดท้ายผมมีสติกเกอร์ ของฤดูกาลต่างๆครับมาให้ได้ชมกันก่อนครับผมจะเปิดซองสุดท้ายนี่ครับ ฤดูกาล 2019-2020 ของบรูโน่ครับ 2020 2021 2021 2022 2022 2023 และฤดูกาลที่แล้วครับ 2023 2024 เก็บเป็นซีรีส์แบบนี้ก็ สวยดีนะครับมีคุณค่าดีนี่มาของมาร์ติเนลลี่บ้างครับ ฤดูกาลแรก ฤดูกาลถัดมาครับ ฤดูกาลที่ 3ฤดูกาลที่ 4 และฤดูกาลที่ 5 มาดูครับผมจะได้บรูโน่หรือมาร์ติเนลลี่ด้วยหรือเปล่าจะได้ครบ 6 ปีซ้อนของ panini เลย สองสุดท้ายลุ้นกันครับ โอ้โหนี่ครับไปนี่ครับ การ์ดจะเป็นแบบเหมือนผ้าเลยนะครับเนี่ย สวยงาม ใบนี้ดีเลย โอ้ซ้อนกันเลยครับ2ใบติดกัน เป็นลิเวอร์พูลโอ้ดูครับสวยงามครับ You will never walk alone ใบถัดมา โอล่าอีกหน้าแล้ว นี่ ฟอเรส อันเดรครับ วูฟแฮมตัน และโอ้โหเจดอนซานโชครับในชุดสโมสรเชลซี ก็จบไปแล้วครับ5ซองครับใบไฮไลท์เลยนี่ Elite Parallel ครับเป็น green ครับสีเขียวคอบบี้ใหม่หนูเนี่ยครับด้านหลังเป็น Congratulation สำหรับสีนี้ทาง Panini ไม่ได้แจ้งมาครับว่าสีไหนออกยากออกง่ายยังไงครับน่าจะออกยากพอๆกันหมดครับ โอเคครับ นี่เป็นใบผ้า สวยงาม ก็สำหรับ sticker พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับยังไงช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช anel ให้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ